And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับแพ็คปัจจุบันนี้นะแพ็คตำนานล่าสุดเนี่ยมันทำให้หลายคนเนี่ยลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะเปิดดีหรือเปล่าเพราะมันเป็นแพ็คกองหน้านะครับทั้งสามตัวเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีเปเล่อยู่นะครับผมเปเล่ร่างทีมชาตินะครับผมแล้วถ้าเทียบกับร่างใหม่นะครับร่างซันโตสเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนวะ คือจริงๆมันก็เทียบกันยากเนาะเพราะอีกตัวหนึ่งซ้ายมือร่างใหม่เนี่ยจะเป็นสไตล์ Creative Playmaker เนาะก็อาจจะเอาไปลองเล่นเป็นกลางรุกนะครับหรือว่าเล่นหน้าต่ำแล้วเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้รับชมกันแต่ไม่แน่ใจว่าลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยผมรีวิวไปแล้วหรือยังนะฮะก็ไปติดตามได้ที่ช่อง bomzaghi4 review แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับส่วนขวามือนี่เป็นการอัพ auto นะจริงๆไปได้หนึ่งร้อยแปดนะครับอันนี้ auto แบบโค้ชยังไม่ได้ปรับอะไรก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดแต่ดูค่าพลังเนี่ยเกมรุกการเลี้ยงบอลร่างใหม่จะดีกว่านะครับวัยยี่สิบสามกับสามสิบปีอ่ะคือถ้าเป็นสาย playmaker ยืนต่ำๆหน่อยแน่นอนการเลี้ยงบอลมันต้องเด่นกว่าเนาะเร็วกว่าเว้ยเร็วกว่าเตะแรงกว่า speed ต้นดีกว่า balance ดีกว่าฮะแต่ร่างทีมชาติเนี่ยจะดีกว่าในเรื่องของการจบสกอร์แน่นอนเพราะเป็นร่างกองหน้านะครับมีความแข็งกว่าจบสกอร์ดีกว่าแต่เกมรุกด้อยกว่านิดนึงนะอันนี้คือแบบยังไม่ได้ปรับอะไรนะเทียบ auto นะครับน่าจะสลับกันเนาะ Phenomenal Pass มาอยู่ร่างนี้ <laughs> เออดูด้วยตามืออย่าต้องของจะเสียผมว่าดูด้วยตาบางทีอาจจะไม่ไม่ชัดเจนเพราะว่ามันยืนต่างกันนะอาจจะต้องมาลองเล่นกลางรุกกันน่าสนใจนะสำหรับเปเล่ร่างนี้นะครับอ่ะไปติดตามได้ที่ช่อง bomzaghi4 review แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเปิดตามล่าในคลิปนี้เนี่ยเปเล่จะออกมาช้าหรือมาเร็วนะครับมีอยู่ หกพันเจ็ดร้อย ทองที่ทรงคุณค่านี้นะครับผมเนาะถ้าดูทรงแล้วเปเล่อาจจะมาช้ามามาที่หลังเพื่อนนะครับผมอย่างเกตมูลเลอร์มาก่อนโซล่ามาก่อนนะครับเราอาจจะหยุดก่อนนะครับ หกพัน นี้ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าหรืออาจจะได้มาสักตัวนึงหรือเปล่านะครับสุ่มกาชาเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไอ ดี นี้เนี่ยมีเรื่องราวมากมายที่ได้ประชุมมามีเรื่องราวมี story นะ ไอ ดี นี้นะผมหวังว่า ไอ ดี นี้พี่โคจะเห็นใจนะครับผมผ่านทุกผ่านโศกมาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ login ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ได้ขอให้โดนนะครับขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผมเนาะ หกพัน นี้ขอสามตัวเลยได้หรือเปล่าครับพี่จ๋าพี่ครับได้ไหมครับขอผมหน่อยนะครับไปเลยครับจุ่มแรกมาเลยสามตัวเลยครับทีแรกแตกเลย ยืนแปดยืนเก้า ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะ login ไม่ได้หนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะฮะติดปัญหาอยู่นะครับผมแต่ว่าพอมาวันนี้ login ได้แล้วนะครับผมก็ขอให้ขวัญเอ้ยขวัญมานะครับผมเนาะล้างซวยกันไปนะฮะขอให้ได้ขอให้โดนหน่อยนะครับทองดองไว้หนึ่งสัปดาห์เต็มๆ หกพัน กว่าทองหลังจากเปิดแพ็คที่แล้วเนาะแพ็คซาร่าวันได้ฮะไปแล้วด้วยนะครับผมขอให้ได้ขอให้โดนหน่อยนะจ๊ะขอให้ได้ขอให้โดนหน่อยนะครับเกมมูลเลอร์มาซาร่ามามูลเลอร์ซาร่า โซล่าไม่ใช่ซาร่าโซล่าโซล่าโซล่ามุลเลอร์มุลเลอร์มุลเลอร์มาเลยโซล่ามุลเลอร์โซล่ามุลเลอร์โซล่ามุลเลอร์ ซี บี ยืนเก้าโอ้โห เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห สามตัวไฮไลท์ดีว่าคิดบวกไว้คิดบวกไว้แพ็คนี้หนึ่งเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบตัวในตู้นะครับผมไม่ใช่สามร้อยตัวสองร้อยไม่ใช่สองร้อยตัวหรือสองร้อยห้าสิบตัวนะครับแล้ว skill พิเศษมีสอง skill ครบทั้งสามตัวเลยนะครับผมเอ่อเวอร์ชันการ์ดคลาสสิกเนี่ยมีสองตัวจริงๆผมคิดว่าเอ๊ะมันจะต้องมีตัวหนึ่งเป็น big time หรือเปล่าวะยังคิดคิดอยู่เหมือนกันนะครับเกมมูลเลอร์จะเป็น big time big time หรือเปล่านะครับเออสุดท้ายไม่มี big time นะฮะก็เป็น epic ล้วนไม่เป็นไร ขอสักตัวหนึ่งนะครับจุ่มต่อไปนี้ ขอสักตัวหนึ่งนะครับ ได้โปรดเถอะครับพี่คอสุดหล่อพี่คอใจดีแถมรวยอีกต่างหากมาเถอะครับได้โปรดให้น้องหน่อยครับฮึบ ซี เอฟ ไม่แน่นะเว้ยเสื้อเหลืองอะ โอ้โหไม่ใช่ โอ้โหฟาดเคราะห์ไปเว้ย อะไรวะ เหมาตู้มัน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่านะครับผมตอนนี้เหลือ สี่พัน นะ สี่พัน จากแพ็คฟันได้ สี่พัน เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง สิบแปด เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด เก้าสี่ สามสิบหก ได้ประมาณสี่จุ่ม สี่จุ่มขอสักตัวสองขอสักสองตัวพอใจแล้วขอสักสองตัวพอใจแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องไปเติมเพิ่มนะครับมันมีเอ่อตัวมาใหม่นะครับผมเผื่อบางคนไม่รู้นะฮะก็อยู่ใน eFootball Coin ตรงนี้นะครับผมก็คือนี่ครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้องซื้อในเว็บฮะต้องซื้อในเว็บนะครับก็คือนี่ครับแต่ว่าอยู่ในเว็บนะต้องเติมผ่านเว็บผ่านเว็บนะครับผม ยี่สิบสามจุดสามหก อันนี้ยังไม่รวม แวต นะฮะรวม แวต ก็ประมาณเกือบเก้าเอ่อเกือบสามสิบบาทนะครับผมกาเบรียลโอบาปาติสตูตาบาติโกครับผมหรือเรียกง่ายๆว่ายี่สิบเก้าบาทก็ได้เนาะเนาะถ้ารวม แวต ก็น่าจะประมาณเกือบสามสิบบาทนะครับอ่าเป็นร่างทีมชาติอาร์เจนตินานะครับเผื่อบางคนอยากได้นะครับนี่สเกลค่าพลังก็ตามเกรดราคานี้นะครับมันจะไม่ได้สูงมากนะครับมันจะได้ประมาณหนึ่งร้อยสามนะครับแบบ auto นะฮะไม่ได้ปรับอะไรนะฮะค่าพลังก็จะประมาณนี้นะครับผม Kicking Power เท่าไหร่เก้าสิบหกกว่าเตะแรงนะบาติสต้องเตะแรงนะครับจบสกอร์เก้าสิบสองนะครับร่างทีมชาติอ่ะเผื่อใครสนใจนะครับส่วนเราก็มาว่ากันต่ออีกสี่จุ่ม นะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้จะโดนสักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับขอสักตัวหนึ่งเถอะแกมุลเลอร์ครับโซล่าครับมุลเลอร์โซล่าครับมุลเลอร์โซล่าครับมุลเลอร์โซล่าครับจุ่มนี้แหละมาเลยจุ่มนี้แหละมาเลย มาเลยมา โอ้โหกลางลุกยืนก้าวอีกแล้ว อุ้ยอะไรวะ มันต้องฟาดเคราะห์ดิวะมันต้องให้หน่อยวะ โอ้ อะไรพะนะ โอ้อะไรวะเฮ้ย ยังไม่มาเลยสี่สี่จุ่มแล้วนะครับ สี่จุ่มแล้วมันควรจะต้องมาสักตัวหนึ่งนะ อ่ะได้อีกสามจุ่มครับจุ่มต่อไปนี่ก็หนึ่งในสามแล้วนะครับถ้าตาอัตราเฉลี่ยหนึ่งในสามมันต้องได้สักตัวหนึ่งนะเว้ยเฮ้ยมันต้องได้แล้วนะมันต้องได้แล้วนะ ขอเปเล่หน่อยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาเกมมูลเลอร์หน่อยมูลเลอร์มูลเลอร์มูลเลอร์ fox in the box จิ้งจอกร้ายในกล่อง <laughs> จิ้งจอกในกล่องครับผมมาจิ้งจอกอยู่ในกล่องครับจิ้งจอกอยู่ในกล่องครับตุ้ม โอ้โหยืนเก้าอีกแล้ว เฮ้ยแสงไฟเป็นสีชมพูหน่อยๆ แต่ไม่ใช่มันยืนเก้าไปแล้วอ่ะ ยืนเก้าไปแล้วโอ้โห ห้าจุ่มห้าสิบตัวหนึ่งในสามนะครับ นี่อัตราเฉลี่ยค่าเฉลี่ยไม่มาว่ะโอ้โห เอาหน่อยดิเพื่อนเอ๋ยขอตัวนึงเตอะขอสักตัวนึงเตอะอ่ะรอบนี้ละรอบนี้ละขอโซล่าก็ได้โซล่าก็ได้สองตัวก็ได้เอาไม่โลภมากละขอสามตัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ค้างเต็มขยายขยายนี่สูตรครับสูตรแล้วไปสามตัวเลย ฮึบฮึบโอ้โห โอ้ เฮ้ย งานมาแล้วจุ่มสุดท้าย โอ้โห ไอ้ดีนี้ส <laughs> พี่โคใจร้ายว่ะโอ้โหมีที่มา หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยจุ่มสุดท้ายแล้วจุ่มสุดท้ายแล้วเว้ย World Classic All Star European All Star เอาเปเล่ก็ได้นะจริงเอามาเปเล่ก็ได้อะตอนแรกว่าจะเปเล่ตัวสุดท้ายแต่ตอนนี้ไม่ได้สักตัวเลยอะขอขอขอเหอะขอร้องละกราบละขอละขอขอตัวหนึ่งเถอะขอตัวหนึ่งเถอะ ทำตาหวานๆละมา ขอตัวหนึ่งเถอะ ฮึบ เอ็ม เอฟ ไปได้เปล่า เปลี่ยนสีหน่อย โอ้ อืม ใจร้ายว่ะโอ้ สี่ร้อยสอยดาวดึงมา คันหัวเลยตอนนี้ แกกแกกแกกเลยสามร้อยสามร้อยสามตัวเป็นไปได้ปะ อาจจะ โอ้โห <laughs> อายมาก ไม่มาทั้งตัวเลยวะ เฮ้ย สัจธรรมมาเถอะ ฮึบ โอ้โห ตอนแรกคิดว่าจะต้องมาสักตัวหนึ่งวะ หกพัน เจ็ดพัน มันต้องมาสักตัวหนึ่ง สอยดาวดึงสุดท้ายแล้วจ้า bye bye โอ้โห ไม่มาจริงด้วย Oh no! อืม โอ้ย เรียบร้อย ตอนแรกว่าจะต้องเนี่ยมูลเลอร์ไม่มามามิลเลอร์ฮะ มูลเลอร์ไม่มามามิลเลอร์โอ้โห เรียบร้อยเลย เหลือเจ็ดสิบหกตัวในตู้ครึ่งตู้นะครับเกือบครึ่งตู้พอดีนะครับ ไฮไลท์มาสี่ epic ยังไม่เฉียดเลยแหว่งไปแหว่งมาแหว่งไปแหว่งมาแหว่งไปแหว่งมาครับ โอเค ก็ ไอดีที่มีที่มานะครับบางทีก็ ไม่ได้รับการอุปถัมภ์เสมอไปสำหรับโชคชะตาฟ้าลิขิต เฮ้ย ไปต่อหรือพอแค่นี้ฮะ เป็นกำลังใจทุกคนในการเปิดแพ็คนะครับสู้ๆครับ ประมาณนี้ฮะใครไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อ พักก่อนพักผ่อนสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say.